เดือนที่ 6 มิถุนายนใครจะซื้อปฏิทินกดในตะกร้านะ เดือนที่ 6 ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี โทษเสมอด้วยโทสะไม่มี ทุกข์เสมอด้วยเบญจขันธ์ไม่มี สุขยิ่งกว่าความสงบไม่มี โอ้โห ไฟเสมอด้วยราคะ ราคะคืออะไร ความกำหนัดอย่างแรงกล้า ความเพลินพอใจอย่างยิ่ง สยบมัวเมาต่อสิ่งที่ตัวเองเพลิดเพลินไปในอารมณ์ นี่ ไฟจะแรงแค่ไหนก็ตาม จะทำอันตรายแก่ใครได้ขนาดไหนก็ตาม ก็สู้ไฟในกามราคะไม่ได้ โทษเสมอด้วยโทสะไม่มี โทษในโลกนี้ โทษอะไรก็แล้วแต่ จะสารพัดที่เป็นโทษเป็นภัย อันตรายร้ายแรงอย่างยิ่งขนาดไหนก็ตาม สู้โทษที่เกิดจากโทสะไม่ได้ ทุกข์เสมอด้วยเบญจขันธ์ไม่มี เบญจขันธ์คือขันธ์ห้า ขันธ์ห้าคือกองทุกข์ ทุกข์ใดในโลกนี้เสมอด้วยขันธ์ห้าไม่มี แล้วความสุขยิ่งในโลก เสมอด้วยความสงบไม่มี สุดยอด